สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมห้างสรรพสินค้าใน Elizabeth นะคะ มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แต่ตะวันยังไม่ตกดิน ดูใจกลางเมือง Elizabeth Elizabeth Shopping Center วันนี้จะมาเติมลมนะคะ เติมลมฟรี Air and water is free ลมมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบาย อื้อหือลมแรง นี่ค่ะห้างสรรพสินค้า Elizabeth Shopping Center มุมหนึ่ง อันนี้สถานที่เติมน้ำมันนะคะ ถนนฟิลิปไฮเวย์อยู่ข้างหลัง ฝั่งนู้นจะเป็นขายอุปกรณ์ มีทั้ง บี ซี เอฟ ก็คือเกี่ยวกับตกปลา ถนนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถนน Main North Road วันนี้ลมมากเลย ครึ้มเลยนะคะ วันนี้ครึ้ม จากนี้ก็จะเป็นอะไรนะ สถานีตำรวจนะคะ ฝั่งทางโน้น อากาศเย็นสบายเลยวันนี้ อีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ยืนอยู่บนถนนนะคะ ต่อไปก็คงจะเติมลมแล้วค่ะ เติมลมแล้วค่ะ เติมลม เติมลมนะคะ ฟรี เติมลมฟรี เติมลม อยู่ที่สามสิบหกนะคะ ปกติ thirty-six is a normal อันนี้ twenty-six ต้องอยู่ที่ประมาณสามสิบหก ปี๊บปี๊บ Error.